ต้นสังกัดแจ้งนุนิวชวรินทร์ติดโควิด สิบเก้า ขอเลื่อนงานจนกว่าจะหายดี เอฟ ซี แห่ส่งกำลังใจแน่น แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในบ้านเราจะเริ่มซาลง จนถูกยกให้เป็นโรคประจำถิ่นไปแล้ว แต่ก็ยังมีศิลปินดาราหลายคนทยอยออกมาแจ้งข่าวพบเชื้อโควิด สิบเก้า ล่าสุดถึงคิวนักแสดงหนุ่มนุนิวชวรินทร์ เพิดพิริยวงศ์โดยทางต้นสังกัดได้ออกมาแจ้งข่าวว่า ขอแจ้งให้ทราบว่านุนิวชวรินทร์ เพิดพิริยวงศ์นักแสดงในสังกัดได้เข้ารับการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผลออกมาว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งในขณะนี้นุนิวยังไม่มีอาการรุนแรงแต่อย่างใด และยังไม่มีอาการป่วยใดๆทั้งสิ้น โดยได้พักรักษาตัวด้วยการ home isolation เพื่อเฝ้าดูอาการต่อไป สำหรับบุคคลที่ได้ใกล้ชิดนุนิวในช่วงที่ผ่านมาทางบริษัทได้แจ้งให้เฝ้าระวังอาการแล้ว แต่ยังไม่พบว่ามีอาการผิดปกติใดๆ โดยงานทั้งหมดของนุนิวในช่วงนี้จะถูกเลื่อนไปก่อน จนกว่าจะรักษาหายดี ขออภัยสำหรับผู้ที่พบเจอและทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงที่ผ่านมา ขอให้ทุกท่านเฝ้าระวังและรักษาสุขภาพของตัวเองด้วย ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาส่งกำลังใจ และอวยพรให้หนุ่มนุนิวหายป่วยไวๆเป็นจำนวนมากค่ะ